สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกหรือที่1กันดีกว่าฮะ นี่เป็นเกมนัดที่ 8 ของฤดูกาลประจำวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2019 ครับ มีด้วยกัน 3 คู่ เริ่มต้นกันที่ PT ประจวบครับ วันนี้เปิดบ้านเสมอกับสุโขทัยไป 1-1 สุพรรณบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมามาสด้า FC ไป 3-1 ฮะ และปิดท้ายด้วยคู่สุดท้ายนี่โอ้โห นี่ฟุตบอลหรือฟุตซอลเนี่ยชลบุรี FC เอาชนะเชียงใหม่ FC ไป 7-5 ด้วยกันฮะ โอ้โห ยิงกันเยอะสุดๆเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับ ตอนนี้อันดับ 1 เป็นการท่าเรือครับ มีอยู่ 17 คะแนน อันดับ 2 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่ามี 13 คะแนน อันดับ 3 เชียงรายยูไนเต็ด 13 คะแนน อันดับ 4 ประจวบ FC ครับ 13 คะแนนเช่นกัน อันดับ 5 เป็นสมุทรปราการซิตี้ 12 คะแนน อันดับ 6 เป็นแบงคอกยูไนเต็ด 11 คะแนน อันดับ 7 นครราชสีมามาสด้า FC ครับ 11 คะแนน อันดับ 8 ครับขึ้นมาแล้วนะฮะสำหรับฉลามชลชลบุรี FC ครับตอนนี้มี 11 คะแนนเช่นกัน อันดับ 9 ตอนนี้เป็นสุโขทัยฮะมีอยู่ 10 คะแนน อันดับ 10 ชัยนาทฮอร์นบิล 9 คะแนน อันดับ 11 ราชบุรีมิตรผล FC ก็ 9 คะแนน อันดับ 12 ขึ้นมาเหมือนกันครับ สุพรรณบุรี FC มีอยู่ 9 คะแนน อันดับ 13 ปตทระยอง 8 คะแนน มาถึงอันดับ 3 อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 14 เป็นตราด FC มี 7 คะแนน อันดับ 15 เชียงใหม่ FC มี 7 คะแนนเช่นกัน แล้วก็อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 16 เป็นเมืองทองยูไนเต็ดครับมีอยู่ 6 คะแนน ในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นของลูเคียนของชลบุรีครับที่ซัดไป 10 ประตูฮะแหมวันนี้ก็เล่นซัดไปซะ 5 ลูกเลยครับผมเรียกได้ว่าฮอตจริงๆ เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีกนัดถัดไปครับนัดที่ 9 ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์หน้าฮะเริ่มต้นกันที่ศุกร์ที่ 26 เมษายน สุโขทัยเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดเสาร์ที่ 27 เมษายนปตทระยองเจอเมืองทอง สมุทรปราการซิตี้จะพบกับชัยนาทฮอร์นบิลตราด FC เจอกับเชียงใหม่ FC แล้วก็การท่าเรือเจอกับสุพรรณบุรี ก่อนจะปิดท้ายกันที่วันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน นครราชสีมามาสด้า FC พบกับชลบุรี FC ราชบุรีมิตรผล FC ครับเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ปิดท้ายด้วยแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับปตท PT ประจวบนั่นเองนะฮะ ซึ่งผลการแข่งขันและสถานการณ์จะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวนัดหน้าหลังเกมจบเรากลับมาสรุปกันใหม่ และเดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีครับ